สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในโควต้าของวันพุธนะครับ ก็จะมาพูดในเรื่องของ Health and Beauty นะครับ วันนี้ก็จะสลับมาเรื่องของเต้านมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้จะเอาเรื่องที่ common เรื่องที่เจอบ่อยมากๆเลยนะครับ ในผู้หญิงไทยนะครับเนาะอยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังกันนะครับ ในเรื่องของ BreastMass นะครับ breast ที่แปลว่าเต้านมนะครับ mass ที่แปลว่าก้อนนะครับ คลำได้ก้อนที่เต้านมไปต่อยังไงดีนะครับ ในแง่ของคนไข้เนาะ ก็ผมเชื่อว่า คุณผู้หญิงหลายๆคนนะครับ เวลาคลำเจอก้อนที่หน้าอกตัวเองเนี่ยจะตกใจอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ทำไม่ถูกว่าจะต้องทำตัวยังไง วันนี้คลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะครับ แล้วก็จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ในมุมมองของคนไข้ด้วยต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ แล้วก็คุณหมอเขามีแนวทางในการดูแลพวกเราคร่าวๆยังไงนะครับเนาะ ก็เคสของ DRK ก็มีให้พวกเราได้ติดตามชมเยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของผมเองนะครับ ที่มี โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้รับราชการเนาะประมาณเกือบ20 ปีนะครับเนาะ ก็ได้สะสมประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้มีเคส ดีๆ สวยๆ มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่า ให้ฟังนะครับ ให้ความรู้กับ ประชาชนทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็อะไรที่ เป็น innovation เมื่อสมัยนู้นนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหมอรุ่นใหม่ๆนะครับ สานต่อทำต่อไปก็ ดีใจนะครับเนาะอันหนึ่งที่ผมก็ได้เริ่มไว้สมัยก่อนนู้นนะครับ ประมาณ เกือบ 15 ปีที่แล้วคือเรื่องของการทำ perforator flap นะครับคือมันเป็นเนื้อชนิดหนึ่งที่เราย้ายมา ในการดูแลคนไข้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในสไลด์นี้ก็จะมีคลิปให้ดูด้วย นะครับ ก่อนอื่นใดนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็ทีมงานอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับทีมงาน DRK พวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้ดีนะครับ DRK Channel ต้องเป็นโลโก้สีน้ำตาลทองนะครับเนาะซึ่ง DRK Channel ทั่วโลกมีอยู่ประมาณ 2-3 เจ้านะครับ ก็หลากหลาย กันไปนะครับ ซึ่งไม่ใช่คลินิกหรือไม่ใช่หมอนะครับเนาะก็ลองดู นะ ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก้อนที่เต้านมจะเจอโดยบังเอิญนะครับเนาะ นะครับ อาบน้ำประวัติก็จะเจอตอนอาบน้ำนะครับ อาบน้ำไปถูๆสบู่คลำได้เจอก้อนตกใจนะครับ อีกวันมาหาหมอเลย นะครับ ซึ่งก็เราอย่าทำเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องบังเอิญเลยนะครับ เราควรจะต้อง check up เป็นประจำนะครับคำถามคือเช็คยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ก็วิธี check up ก็คือดังนี้นะครับเนาะก็คือดูด้วยตาแล้วก็เอามือคลำเองนะครับ ดูด้วยตาคือส่องกระจกนะครับ ในท่าที่แขนอยู่ข้างล่างนะครับ กับท่าที่ยกแขนขึ้นข้างบน ก็อาจจะพอเห็นตำแหน่งก้อนที่มันนูนออกมาที่เราทำให้เราเห็นได้ชัดมากขึ้น หรืออาจจะมีแผลหรือมีน้ำอะไรซึมออกมาจากหัวนมก็ต้องดู ต้องคอยสังเกตนะครับ อันนี้คือความผิดปกติเนาะหรือแม้กระทั่งนอนตะแคงคลำดู อาบน้ำคลำดูก็ด้วยเช่นกัน พวกนี้ทำบ่อยแค่ไหนนะครับ จริงๆเราอาบน้ำทุกวันอยู่แล้วจริงไหมฮะแต่ว่าไอ้ที่ซีเรียสตรวจแบบที่ผมบอกเนี่ยสักเดือนละครั้งก็เหลือเฟือแล้ว นะครับประมาณนี้นะครับเนาะคำถามคือทำไมผมซีเรียสจังกับเรื่องของการตรวจก้อนที่เต้านมนะครับเพราะเราก็ต้องทราบก่อนว่าสาเหตุของ การตายจากมะเร็งอันดับต้นๆในผู้หญิงไทยนะครับหนึ่งในนั้นคือมะเร็งเต้านมนะครับในฝรั่งเนี่ยผู้หญิง8คนเจอมะเร็งเต้านม1คนนะครับ แล้วก็ที่ต้องทราบคือไม่ใช่ว่าจะต้องมีญาติเป็นมะเร็งเต้านมเท่านั้นเราถึงจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะครับไอ้ที่ญาติเป็นแล้วเราเป็นด้วยเนี่ยมีประมาณสัก 10% เท่านั้นเองนะครับอีก 90% ไม่ใช่ อีก 90% ที่เจอเนี่ยครับเกิดจาก การใช้ชีวิตของพวกเรา นะครับเนาะแล้วทำให้เกิดการมีความเสี่ยงซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่าความเสี่ยงแบบไหนที่ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นนะครับ ทีนี้ฝั่งเราก็พูดไปแล้วนะครับเรื่องคนไข้จะต้องตรวจตัวเองยังไงนะส่องกระจกคลำหน้าอกนะครับท่านั่งท่านอนตะแคงตอนอาบน้ำอะไรเงี้ยครับทำ seriously ก็ประมาณเดือนละครั้งนะครับวันอื่นๆก็อาบสบายๆไม่ต้องซีเรียสมากนะครับทีนี้ในฝั่งแพทย์นะครับก็มันไม่จำเป็นต้องเจอก้อนแล้วมาเจอหมอนะครับไม่ต้องมีก้อนก็มาหาหมอได้นะครับก็เริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับเอาเป็นว่าตาม standard เนี่ย เริ่มอายุประมาณ20 ปีก็ควรจะมาเจอคุณหมอตรวจแล้วนะครับคุณหมอทำอะไรบ้างนะครับมีแต่ตรวจร่างกายทั่วไปซักประวัติร่วมด้วยนะครับ register ไว้ก่อน หรือแม้กระทั่งทำอัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมนะครับเนาะซึ่งอันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าคนไข้อายุเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนท้ายนะครับว่ามันมีเกณฑ์ในการทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับงั้นสรุปก็คือว่าถ้าจะมาหาคุณหมอควรจะมาตั้งแต่ไม่มีก้อนนะครับก็คือมา check up ไว้ก่อน นะครับเนาะเหมือนตรวจร่างกายประจำปีนะครับ แต่ถ้ามีก้อนแล้วก็มาเลยเนาะตามนี้ ทีนี้มาดูนะครับ เมื่ออายุ 20 ปีแล้วอย่างที่บอกนะครับให้มาเจอคุณหมอเลยนะครับเนาะคุณหมอก็จะตรวจร่างกายเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเนาะไอ้พวกนี้ไม่ต้องมาบ่อยนะครับก็คือ3 ปีมาทีหนึ่งนะครับเนาะพอแล้วถ้าไม่ได้มีก้อนอะไรก็3 ปีมาเจอกันใหม่ ไม่ต้องทำ screening อัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมเสียตังค์เปล่าๆนะครับไม่จำเป็น คำถามถัดไปคือพออายุมากขึ้นนะครับอายุสัก40 ปีแล้วนะครับก็คงต้องตรวจละเอียดมากขึ้น นะครับก็คือควรจะต้องมีการทำ screening อัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมบ้างนะครับอย่างน้อย 1-2 ปีทำครั้งหนึ่ง นะครับเราจะขีดเส้นที่อายุ 40 ปี นะครับงั้นจำตัวเลขตัวแรกนะ 20 ปีเจอคุณหมอมาตรวจนะครับแม้ว่าจะไม่มีก้อนก็ตามนะครับกับอายุ 40 ปีนะครับก็ต้องทำ screening ครั้งแรกแล้วก็ทำซ้ำทุก 1-2 ปี นะครับ แต่ที่ต้องรู้ดังนี้นะครับอัลตราซาวด์ก็คือประมาณนี้ ไม่เจ็บนะครับก็เอาเจลเย็นๆทาแล้วก็คุณหมอก็ใช้เครื่องอัลตราซาวด์คลึงดูเป็นเงาสะท้อนดูว่ามีก้อนมีซิสมีอะไรในเต้านมไหมนะครับ เนาะนี่คือแมมโมแกรมที่เรียกว่าหนีบกล้วยปิ้งอะครับเนาะนี่เต้านมคนไข้ก็วางอยู่บนแท่นนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องหนีบภาพเอ็กซเรย์ก็มาเจอมาโผล่ที่หน้าจอที่คุณหมอคุณหมอก็จะดูลักษณะของหินปูนที่ผิดปกติหรือแม้กระทั่งเขาเรียก architecture โครงสร้างของต่อมเนื้อนมที่ผิดปกติ ถ้าเจอก็คุณหมอก็จะมีลำดับ 1 2 3 ในการจัดการมันต่อไป ซึ่งการทำแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์ส่วนใหญ่พวกนี้หลังอายุ 40 ปีแล้วเนี่ยครับ ไม่ค่อยเจออะไรที่ผิดปกตินะครับไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่ามันต้องทำ screening ไว้นะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องรู้คือเมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าอายุ 20 เริ่มมาเจอคุณหมอตรวจทุก 3 ปี แล้วก็ที่ 40 อายุ 40 ปี ก็ทำแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์นะครับทุก 1-2 ปี แต่จะมีข้อยกเว้นสำหรับคนไข้นะครับ พวกเราที่มีญาติเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ญาติทางแม่นี่ยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่เลยนะครับเนาะ ก็ first screening จะต้องเอาอายุของญาติคนนั้นที่ตอนที่เขาเป็นเนี่ยลบด้วย 5 ปี เช่น ถ้าเรามีญาติเป็นมะเร็งเต้านมอายุ 35 ปี นะครับ แสดงว่าเราจะต้องตรวจมะเร็งเต้านมครั้งแรกเท่ากับ 35 ลบ 5 ก็คือพอเราเองอายุ 30 ปี คุณต้องไปทำ screening เลย ไม่ต้องรออายุ 40 นะครับ มันช้าเกินไป โอเคไหมงั้นให้ทำเหล่านี้นะครับ ให้ยึดเป็นหลักปฏิบัติเลยในฝั่งของคนไข้นะครับ ทีนี้ในฝั่งของคุณหมอบ้างครับ คุณหมอเขาจะจัดการยังไงเมื่อเจอก้อนแล้วนะครับเนาะ เมื่อเจอก้อนแล้วเนี่ย ข้อมูลของหมอเขามาอยู่ในมือเขาจะทำอะไรบ้างนะครับเนาะมาดูดังนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะให้เห็นรูปนะครับ อาจจะเป็นตัวที่ยุ่งๆหน่อยแต่ว่าผมอยากให้เราพอเข้าใจคร่าวๆ เมื่อคลำก้อนได้เองใช่ไหมครับแล้วมาเจอคุณหมอคุณหมอตรวจก็เฮ้ยก้อนจริงๆด้วยนะครับ ที่หมอก็จะดูอายุละ อายุน้อยอายุมาก ถ้าอายุน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์มาก่อนตาม guideline ที่ให้เมื่อกี้ถูกต้องไหมครับนั้นคุณหมอก็จะเชิญทำ อัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมนะครับแต่ถ้าอายุมากกว่า 30 ปีแล้ว หรือ 40 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย มีประวัติแมมโมแกรมเก่าก็คุณหมออาจจะเอามาเปรียบเทียบดู ถ้ายังไม่มีก็ทำอัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาดูฝั่งอายุน้อยก่อนนะครับ ผมถือซะว่าคนดูคลิปอันนี้อายุน้อยก่อนเนาะ ก็ถ้าอัลตราซาวด์แมมโมแกรมแล้วมันผลปรากฏว่าเป็นซิสธรรมดา simple cyst ก็มีวิธีดูของคุณหมอเขานะเนาะเป็นดูแล้วหน้าตาไม่เห็นเนื้อร้ายหรืออะไรนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้ รอเฉยๆนะครับ ก็คือว่าอาจจะรอสังเกตอาการสัก 3 เดือน 6 เดือนแล้วมาดูใหม่นะครับ หรือคนไข้ไม่สบายใจอาจจะขอคุณหมอ ขอเจาะแล้วกันนะครับ ก็เจาะดูด น้ำออกมาแล้วเอาน้ำไปตรวจนะครับ ซึ่งถ้าผลเป็นลบก็จบเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ แล้วก็ check up ใหม่ นะครับ ทุก 6 เดือนปีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าดูดออกมาแล้วน้ำเอาไปตรวจเซลล์นะครับ มีความผิดปกตินะครับ มีความสงสัยว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่ถ้าหรือ ทำอัลตราซาวด์แล้วเป็นก้อนนะครับ มีลักษณะแปลกๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ อาจจะใช้วิธีการ เจาะนะครับ อาจจะไม่ต้องตัดก็ได้ ถ้าก้อนมันเล็กนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก คนไข้ไม่สบายใจอาจจะผ่าตัด excision เอาออกมาเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับเนาะ ส่วนที่อายุมากขึ้นนะครับเนาะทำอัลตราซาวด์แมมโมแกรมแล้ว และ มีลักษณะต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นเนื้อร้าย ก็ต้องเจาะเขาเรียก core biopsy คือเจาะเอาบางส่วนของมันมาตรวจหาเนื้อร้ายก่อน ถ้าออกมาผลเป็นลบก็โอเค ไม่ต้องทำอะไร ก็เฝ้าติดตามอาการดูอาจจะ 6 เดือนหรือปีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเจาะออกมาแล้วโชคร้ายเป็นเนื้อร้ายนะครับ คุณหมอก็จะมีแผนการดำเนินการ 1 2 และ 3 ต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างหากในเรื่องมะเร็งเต้านมนะครับเนาะวันนี้เอาเรื่องของก้อนที่เต้านมก่อนนะครับ โอเค สไลด์นี้ก็อยากจะให้ถ่ายไว้เลยนะครับเนาะนี่ผมก็ copy มาจากงานวิจัยทางการแพทย์นะครับ ก็คือคนไข้กลุ่มไหนบ้างนะครับ หรือ ประชาชนกลุ่มไหนบ้างที่มีความเสี่ยง ต่อการเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าชาวบ้านเขานะครับเนาะเอาพฤติกรรมก่อนเลยนะครับ ดูตรงนี้ 1 กินแอลกอฮอล์อ้วนนะครับ แล้วก็มี sedentary lifestyle ก็คือมี วิถีชีวิตที่เฉื่อยชาเหมือนคนแก่ครับ ก็คือไม่มี life activity นะครับ พวกนี้มีความเสี่ยงมาก ๆ เลยนะครับ หรือ มีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนหลังจากหมดประจำเดือนแล้วค่อนข้างสูง นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับในการเป็นมะเร็ง เต้านมเนี่ยนะครับเนาะ ส่วนความเสี่ยงอื่นมีอะไรบ้างนะครับ อ่านไปเลยเนาะตามนี้ จริงๆ อยากให้capture ไว้นะครับเนาะ ก็คือ 1 มีญาติเป็นมะเร็งเต้านม ความเสี่ยงก็ประมาณหนึ่งนะครับเนาะ ได้รับ hormone therapy นะครับเนาะ หรือ มีเนื้อนมที่ค่อนข้างแน่นผิดปกตินะครับเนาะ หรือมีลักษณะของเซลล์ที่ผิดปกติจากการตัดชิ้นเนื้อตรวจนะครับเนาะ หรือมี BRCA นะครับ มียีนบางตัวเหมือนแองเจลิน่าโจลี่ครับ ตัวเขาเองยังไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ เพียงแต่ว่าเขาตรวจยีน ยีนคือพันธุกรรมนะพบว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม คือเจอเนี่ยนะครับ BRCA เนี่ย เขาก็ไปตัดเต้านมออกทั้งสองข้างเลยนะครับเนาะ แล้วก็ความเสี่ยงที่มีอะไรอีกก็มีญาติมากกว่า1คนเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ เป็นต้นเนาะ หรือในตำแหน่งหน้าอกนั้นเนี่ยเคยได้รับการฉายแสงมาก่อน นะครับ โอเคไหม หรือมีเซลล์ที่ผิดปกติของบริเวณเนื้อที่ตรวจออกมานะครับ แล้วก็มีประวัติญาติพี่น้องที่เป็นมะเร็งเต้านมด้วย อันเนี้ย สูงที่สุดเลย นะครับเนาะ นี่ก็อยากจะให้ว่าเราได้ดูไว้ นะครับ ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ไหม ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เนี่ย การตรวจของคุณอาจจะต้องเข้มงวดมากขึ้น เจอคุณหมอ บ่อยมากขึ้นนะครับเนาะ อันนี้ไปดู case study เนาะ ก็ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าก้อนที่มีมันเป็นก้อนมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะครับ อันนี้ก็เป็นเต้านมข้างขวาของคนไข้เนาะ อันนี้เป็นหัวนมนะครับ ขออนุญาตเอาลูกบาสบังไว้เนาะ ก็คนไข้มา consult มีก้อนตรงนี้ ก้อนประมาณสัก2เซนนะครับ ก็ไปผ่าตัด โดยผมนะครับก็ผ่าตัดเอาออกนะครับ ก็ตัดออกมาเนาะ ก้อนก็กลมดิกหน้าตาดี ดูเรียบร้อยไม่น่าจะเป็นมะเร็งนะครับ ก็ <coughs> ฝานหน้าตัดดูก็เป็นเนื้อแน่นๆธรรมดา พวกนี้ก็จะเป็นเนื้องอกปกติที่เจอบ่อยที่สุดในเต้านมเลยนะครับเรียก fibroadenoma พวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่งชิ้นเนื้อตรวจนะครับ ผลกลับมายืนยันเหมือนที่เราสงสัย ก็ จบการรักษานะครับ ก็ติดตามอาการตามปกติ เข้า routine check up protocol คือคนไข้ก็มาตรวจเต้านมนะครับทำ screening mammogram อัลตราซาวด์ตามอายุที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับเนาะ กับอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ตอนแรกไม่รู้หรอกเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ คนไข้มีก้อนใหญ่ประมาณ6เซนเลย นะครับ ไม่มีประวัติครอบครัวเนาะ นี่เป็นเต้านมข้างขวาเหมือนกันนะครับ ผมก็ ผ่าตัดนะครับ เข้าไปเอา ชิ้นเนื้อ เนื่องจากมันพอออกได้นะครับ ผมก็เอาออกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผลกลับมาเป็นเนื้อร้ายนะครับ ผมลงแผนตรงนี้แล้วนะครับเนาะ นี่พอผลกลับมา report เป็นเนื้อร้ายเนี่ย ผมก็แจ้งข่าวร้ายกับคนไข้ว่ามันต้องทำมากเลยนะครับเนาะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิป หน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านมอย่างเดียวเลยนะครับเนาะก็คนไข้คนนี้ มันไม่จบแค่ตัดเอาก้อนออกนะครับ มันต้องทำเยอะกว่านี้นะครับ สุดท้ายผมก็ ตัด เต้านมคนไข้ออกนะครับ แล้วก็วางแผนสร้างเต้านมใหม่คนไข้เลยนะครับเนาะ อันนี้ทำเมื่อสัก 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยยังเป็น young surgeon สมัยหนุ่มๆนะครับ ก็ทำ DIEP flap นะครับ คือยกเนื้อที่หน้าท้องพร้อมเส้นเลือด ขึ้นมาต่อที่บริเวณหน้าอกนะครับเนาะ อันนี้คือเนื้อเต้านมที่ตัดทิ้งนะครับ อันนี้บริเวณหัวนมเนาะ ก็อันนี้คือต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณรักแร้ก็เลาะออกหมดเลยนะครับเนาะ แล้วก็นี่คือเนื้อหน้าท้องที่เราตัดออกมานะครับเนาะ อันนี้คือขั้วเส้นเลือดนะครับ DIEP free flap เอาขึ้นมาต่อนะครับ ตอนนั้นยังหนุ่มนะครับคึกทำคนเดียว ก็มาต่อที่บริเวณหน้าอกเนาะ ต่อที่การเส้นเลือดให้เรียบร้อยนะครับ ก็บริเวณนี้ก็ แดงดีเรียบร้อยดีนะครับเนาะ สวยงามนะครับ อันนี้ก็ถ้ามองย้อนหลังไปสิ่งที่อยากจะแก้ก็คือว่าจริงๆผมน่าจะใส่ถุงเต้านมเทียมเข้าอีกสักนิดหนึ่งนะครับ มันเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ก็จบงานนี้ก็ follow ประมาณสัก 1 เดือนนะครับ แล้วก็รอเวลามาสร้างหัวนมอีกทีหลังนะครับเนาะภายหลัง เนาะก็จะเห็นว่า เต้านมนะครับที่มีก้อนนะครับ บอกไม่ได้หรอกครับว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อไม่ร้ายนะครับ ก็ต้องมาเจอคุณหมอ นะครับแล้วก็ดูอายุเป็นเกณฑ์ว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับ ถ้าอายุมันเยอะแล้วนะครับ มีประวัติครอบครัว อาจจะต้องทำอะไรที่มัน invasive นิดหน่อย ต้องให้ได้ชิ้นเนื้อออกมาตรวจ แต่ถ้าอายุน้อยนะครับ แล้วก็ก้อน ทำอัลตราซาวด์แมมโมแกรมแล้วนะครับ เป็นซิส หรือเป็นก้อนเล็ก ๆ อาจจะยังรอสังเกตอาการดูสักแป๊บหนึ่งได้3เดือน6เดือนแล้วมาตรวจซ้ำ ถ้าดูก้อนมันแปลกๆนะครับ ก็อาจจะต้องลงไม้ลงมือกับมันซะหน่อย ให้ได้ผลชิ้นเนื้อออกมาตรวจ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้ก็จะได้ความรู้กันไปแน่น ๆ อีกแล้วนะครับเนาะ ก็จะพยายามหาเคสที่ตัวเองได้ลงมือทำเองนะครับ แล้วก็มีรูปตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับ <coughs> อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ตรง <coughs> จากผมเองมาเล่าให้พวกเราฟังกันนะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับ ในโอกาสถัดไปนะครับ เดี๋ยวไม่รู้คลิปไหนเนาะ จะทำเรื่องมะเร็งเต้านมอย่างเดียวเลยนะครับ ให้พวกเราได้ดูกัน นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ